คลิปสั้นทันโลกวันนี้ เรามาอยู่ที่บูธมจธ.ในโครงการฝึกอบรมคนพิการ3วิชาหลักก็จะประกอบไปด้วย วิชาโปรแกรมสำนักงาน วิชาออกแบบสื่อและวิชาการทำเซรามิก อันนี้คือผู้สนับสนุนหลักของโครงการ ผู้ให้สนับสนุนโครงการโดยใช้มาตรา 35 ก็จะเป็นอุปกรณ์สีไทยซุปเปอร์แวร์ โรงงานดารินีสีไทยมิยากาวะเสถียรอุตสาหกรรม บริษัทซุปเปอร์จิ๋วกฟผ.อิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์พรเกษมชิโนไทย AEC ตอนนี้เปิดรุ่นที่ 13 แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงไว้ใต้คลิปนะครับ ใครอยากคนพิการคนไหนอยากจะมาเรียนออฟฟิศ อยากเรียนออกแบบกราฟิก หรือว่าทำเซรามิก เดี๋ยวผมจะวางไว้ใต้ล่างนี้นะครับ แล้วก็ AI Power Government Visual Citizen มารู้จักเคมุตศูนย์เรียนรู้ตลอดชีพกัน ก็มียกระดับคนพิการเพื่อเข้าสู่ตลาดแรงงาน สนับสนุนจ้างงานคนพิการ 35 ระบบพี่เลี้ยงพร้อมให้การทำงาน และที่ปรึกษาผู้ประสานร่วมมือนายจ้าง เอาหลุดซะแล้วอ่ะค่อยๆดู แล้วก็มีสินค้าของจากสกลนคร โดยกลุ่ม เฮ็ดดิ โดยกลุ่ม เฮ็ดดิ ของสกลนครนะครับ จากแบรนด์ทำของมจธ.กรุงเทพ บางมดและทุ่งครุก็จะมีสินค้า อันนี้ผมจำได้ว่าอันนี้เป็นจากรุ่นที่ 11 จะเป็นหมวก อันนี้รุ่นที่ 12 ก็จะเป็นหนังสือสมุด แล้วก็กระบอกเยติ แล้วก็เซ็ต เดี๋ยวลองไปถามพี่เจ้าโอดูครับว่าเป็นเซ็ตเท่าไหร่ พี่เจ้าโอ อันนี้เซ็ตราคาเท่าไหร่ครับ เซ็ต
เซตหนึ่งเหรอ box set เหรอตอนนี้คิดราคายังไม่ได้คิดราคา
เอาเลย
พอราคาครับ
โอเคครับ
เหมือนมันเป็น prototype โชว์ก่อนทีนี้
เอาอันนี้เป็น prototype โชว์เสียดาย ถ้าจะไปซื้อฝากให้กับ
ถ้าจะซื้อเดี๋ยวต้องติดตามูทางเพจก่อนนะคะ
คร โอเค ก็จะไปติดตามสำหรับ คือจะซื้อให้ครูที่ไปฝึกงานนะ2 คน
เดี๋ยวติดตามทางเพจนิดนึงนะอาจจะมีราคาบอกอยู่ในนั้น
ขอบ ครับ ขอบคุณพี่เจ้าโอแล้วก็พี่อิ่มด้วยครับ การขยายผลเครือข่ายอุดมศึกษาเพื่อการศักยภาพคนพิการ เพื่อการประกอบอาชีพโดยผ่านโมเดลฝึกอบรมฝึกงานคนพิการก็จะประกอบด้วย มจธ.สจล.หรือเคมิคอล สงขลานครินทร์ สวนดุสิต วิทยาเขตสุพรรณบุรี ม.ขอนแก่น ม.เกษตรสุพรรณ ม.สมเด็จบ้านสมเด็จเจ้าพระยาแต่เป็นของอู่ทองราชทวารวดี ราชมงคลพระนคร ราชมงคลสุวรรณภูมิสุพรรณบุรี และราชภัฏเพชรบุรี โมเดลของการขยายคนพิการอ่านนี้โพสต์หาเลยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ